ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็เดินทางมาวัดปู่สุยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขธูปเนาะค่ะเข่าเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็คงจะโชคดีมีใช่กับทางวัดปู่สุยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มาตามต่องวดฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
การปู
นมัสการครับปู
นมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรเป็นยังไงน้อญาติโยม
ว่าเป็นจังไดแล้วปูมันบ่ถือเลขกะทีนั่นหั่นตัวเลขปูบอกบ่ถือเนาะแต่ว่า
จะ อืม
แต่ว่ามีผู้ เอฟ ซี มาถือนำเขาเจ้ามาบวงสรวงมื้อนั้นถือ
เออ
หนึ่งเก้าเก้านี่ปูโอ้ยบ่แม่นเก้าหนึ่ง
เออหนึ่งเก้าเก้า อืม
เก้าเก้าหนึ่งตัว
เก้าเก้าหนึ่งค่ะปู่
เออ
เข้าเต็มๆเลยมือบวงสรวงแหมเลขธูปเขาเจ้าแหม
เออ อืมก็ก็ก็ถ้าเบิ่งอีกจักเทื่อเด้อโยมเด้อที่บวงสรวงอีกเยอะดอก
เพิ่นสิบวงสรวงอีกอยู่บ่
อืมก็คือว่า
ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้บ่บัดนี้ผู้ที่เพิ่นมาบวงสรวงปู่มีเบอร์เพิ่นบ่
มีจ้ะ
มีอยู่บ่เฝ้าโทรเอิ้นเพิ่นกลับขึ้นมาจุดธูปเดี๋ยวนี้เด้อปู่เด้อ
<laughs> เออเพิ่นก็ติดต่อมาซุมื้ออยู่ดอกคุยเฮ้อ
บ่เออ ใครใคร
พระเจ้าก็สิถูกหลายอยู่ดอกเนาะปูเนาะ
เออเมื่อวาน เพิ่นก็ถือกหลายอยู่ว่าถือกหลายถือกบ่เต็ม
เออ
เครื่องเพิ่นว่าจ่ายครึ่งเดียว
เพิ่นเพิ่นเป็นนักเพิ่นเป็นนักหกหกแปด
อื
เออเพิ่นเป็นนางหก
ม
เพิ่นเป็นนักตัวสุดท้ายเนาะ
แปดจังบ้านเฮาก็สิถือกหลายอยู่มั้ง
อันนี้หลักฐานหลัก
บ้านเฮาก็สิถืออยู่ดอก
อืม
ฐานเด้ออี
เดียวบางส่งหากไม่ไงลีเอ็นแล้วว่าเราได้ไปแล้วแล้วว่าเราฝันดีอีหลา
ดี เอ็นเอ ครับ เนี่ย อันนี้บ่แม่นว่าเขียนขึ้นมาเองนี่นี่ความหมายนี่เพิ่นมาบวงสรวงแล้วเพิ่นจุดธูปนะ
อืม อืม
เมื่อใดเพิ่นว่าสิมาอีกปู่ได้คุยกับเพิ่นบ่ปู่
ก็ว่าโดนดอกอีกจัก ว่าเกินต้นเดือนพฤษภายังโดนยังเกินภายในเดือนนี้
ต้นเดือนพฤษภาจังได๋สิเอาเลขงวดนี้แหมปู่แหม
จนงวดนี้ละเพราะว่าจะมางวดนี้ละ
บ่
งวดเดือนเมษาเนี่ยวันที่หนึ่งนี่ละ
อืมเด้อคุณแม่เด้อกัน
มันจะมาก่อนประมาณที่ยี่สิบแปด
อ่าคุณ ผู้ใดเป็นผู้จุดได้หนึ่งเก้าเก้า
คุณลูกครับ
คุณลูกคุณบ่ครับ
ลูกชายลูกชายว่าซั่น
โอ้อาคุณทั้งคุณลูกคุณแม่ล่ะเด้อคันฟัง
อืม
อ่า ถ้าฟังคลิปนี้แล้วนะครับอ่าก็อย่าลืมเด้อมาจุดธูปให้อีกเด้อทั้งวัดปู่สุยให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วมันทั่วเนี่ย
อืม ก็ยังติดหนี้ติดสินพันอยู่เด้อเรื่องที่เรื่องทางก็ขอ
อืม
จากญาติโยมเพื่อละห้าบาทสิบบาท อย่าไป ท่านหลายทำบุญหลาย ร่วมร่วมกันมา ขอเด้บัดนี้บ่เคยขอเด้
อืม
<laughs> เออก็ขอเฉพาะ ก็กำลังสร้างกุฏิมื้ออื่นก็สิเริ่มสร้างก็สิเฮ็ด หลายแนวย้อนละเพราะเฮาเป็นวัดใหม่เนาะ
เบิ่นบ่สร้างสิมาเฮ็ดกุฏต่อปู่
อืม แนวทางกับบ่ทันมีหรอก ก็มีก็คือมีของเก่า
เอ้ามีของเก่าแนวไหน
ก็มีของมีโยมหัวโทมาบอกอยู่มั้งหัน ซื้อเรียกปู่ของเก่าอีกว่าซั่นเมื่อก่อนก็ บอกหาแปดถึงบอกงวดนี้เพิ่นก็ถือกันหลายโยซั่นทั้งเกาหลงเกาหลี ทำบ่ติดโควิดที่ถือหลายอยู่ว่าซั่น
ไปเกี่ยวกันนี่หยังเนาะกับโควิดเนาะเลขบ่ถูกนี่นะ
เขากักโตนี่
เนี่ย
ทั้งเกาหลีกักโต
กักตัวกับโทรศัพท์กับโทรซื้อได้อยู่
ถือก็ถือว่าหลายดอกเพื่อละพันสองพัน
พันเงินซื้อบ่คือพันเงินได้
พันเงินได้
ก็ดีก็หาบาทอยู่ปู
เออ เออกันดีได้ทุนคืนกับบ้านเฮาเนาะเออช่วงนี้เศรษฐกิจเนี่ยบ่ค่อยดี ได้เพื่อละพันสองมันก็ดีละ บ่ได้เออก็ได้ทุนคืนมา
งวดวังหนึ่งหลุดเนาะปูเนาะเลขปูเนาะ
เออรุด
แต่ว่า ตามที่ผมตามปูมาตลอดเนี่ย คันได้หลุดแล้วงวดที่มานี่เข้าเลย
อืม
จะได้ตั้งฉายาใหม่บัดนี้บ่แม่นปูสุยปูตรงบัด งวดที่มาเพราะว่าหลุดแล้วเด้คันหลุดแล้วคือสิเข้างวดที่มา
ละงาดาก็ยังคอยเอาไหมเนาะ
งวดหน้าจังได๋งวดนี้แหละปู
งวดวันที่สอง
งวดนี้แหมงวดหน้าจังไดเดี๋ยวนี้ปู
อ่าแม่น
บ่แม่นนี่งวดนี้แหละเนาะเลขออกมื้อวานนี่แหม
บ่
เลขออกมื้อวานมื้อก่อนนี่แหม
ผู้กับประสาทบ่ค่อยดีหรอกเด้นี่ <laughs> เว้าก็ก็ลืม
เอาก็
เออมันเครื่องกับฝันดีอยู่ดอก
เนี่ย
แต่กับว่าท่านได้บอกดอกมันเข้ามาอีกก่อน
เนี่ยคันฟันแล้วก็บ่บอกโลดให้มันแล้วปู
ฝันฝันมาจากไหนเอาปูล่องบอกให้ฟังดู
เพราะว่าได้ของมาสั่งมีแต่เหล็กแต่นี่เออเหล็กก็มาเต็ม
มาสร้างวัดสร้างว่าเฮานี่
อืม
บ่
อืมแต่ว่านั่นเป็นตัวเด็ก
อืม
ก็คือว่าถ้ามี อารมณ์มันนะ ถ้ามีอารมณ์ก็ที่ขอเพิ่น ท่านก็เลยว่า เออ สังเสมอขึ้นเถียกเขามาเยอะดอก
เออ
อืม เขามาก็พุ่นละเยอะก็เปิดเบื้องบุญผ้ารวย ใจบุญผ้าโชคอย่างว่า
บุญน้ำโชค
บุญน้ำโชค ใจบุญผ้ารวย
ใจบุญผ้าโชค
มื้อใดเราสิปล่อยดอกปู
มือเฮ้อ
มื้อเฮือ
เออ เดี๋ยวเขาไปหาดอกว่าต้องมาดอก
ห่วย มาสร้าง
มันเขามาแม่นเขาไปหาด้วย
คือดีแท้
เอาเขาไปมันก็ไข่แน่ดิเขาไปหาบุญผ้าโชคนี่เอาแปลกก็เห็นอยู่ดิ
อืม
เพราะแต่ที่แรกก็เขาไปหาก็เขาสองสามงวดติดกันอยู่ดิ
โอ้เราเข้าสามงวดติดผู้นี้เราแต่เราเข้าไปหา
แต่เขาไปเอาจังว่ายังเขาไปยัง เออบ่บ่บ่มีคนถือเด้อว่าเด้อก็ยังถืออยู่ดิ
โอ้ขั้นขั้นขั้นปูเขาไปบอกเลขญี่ปุ่นถือรถ
หลาย อืมแปลกคือกัน
เอาไปบอกญี่ปุ่นได้สนาบัดนี้
นั่นสิไปพุ่นตัว วาสนา
วาสนาสิได้ค้ำกันเนาะ
หรือหรือหรือว่าเป็นน้ำไอ้พุ่มอยู่บ้านบุ
กะสิ
หลายหลายคนแล้วที่ไปบอกอยู่บ้านถึกเนาะ
อืม
เอาไปที่แรกก็ไปไปเขียนไว้นะ
ปราสาทเก่าได้อยู่นะ
อืม
อืม
ปราสาทเก่าได้อยู่
ก็เขาโป๊ะโป๊ะโลด ตรงตรงสองสามงวด
อืม เข้าตรงมันดีแล้วปู่ยังให้มันเข้าตรงๆว่าแต่อย่าเข้าสุยๆ
แต่คนผ่านอยากให้เป็นยังสี่เนี่ยบัดเพราะเขามาจับทางนี่แล้วบัดคนโทษมา
เออ
เนี่ยโอ้ข้าเจ้าอยากให้บอกสุย
เออ
ข้าเจ้าสิไปเฮ็ดเอาดอกสมบ่
เออ
เออคือดีแต่คนนี่ก็ได้เนาะ
เมื่อน่าจะเอาสองเจ็ดว่าท่าน
เอองวด
ไม่ต้องไปบอกบอกมันบ่เอาแต่เอาเลข
บ่
สองเจ็ดที่ปู่บอกมึงหันน่ะว่าท่าน
บ่ข้าเจ้าว่า
อืม
ปู่ว่านำบ่บัดนี้สองเจ็ดน่ะ
ครับมันที่ก็บอกจังสี่ตัว <laughs> เออก็บ่มีหยังดอกเออก็คือมันเออออกมาก็ดีเออออกของมันงวดนี้วันสิห้างกับว่าห้างเท่าใดดอก
เอาเอาที่เด้อบัดนี้ปู่เด้อ
เออก็มีคนถือ อืม
เอาที่ บัดนี้น่ะโทรติดต่อว่าสิบวงสรวงมื้อใด
อืมอืม
คันสิบวงสรวงมื้อใดก็ ไอ้ปู่ไปบอกแหน่ก็สิได้มาถ่ายทำเพราะว่า
อืม
เพิ่นจุดธูปแม่นคักแล้วล่ะ
อืม
อืม แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเป็นผู้จุดธูปแม่นนี่ก็คือเป็นน้ำภูมิเพิ่นนี่ล่ะภูมิเพิ่นสิให้
เออมันก็ทั้งสองตัวแล้วเนาะเออตัวหนึ่งสวย
มานำกัน มานำกัน
อืม
ตัวหนึ่งมันตรงเออตัวซื้อหกหกแปดมันก็บอกห้าแปด
อืม
เดี๋ยวถือว่าบ่ไกล
ภูมิเพิ่นสิให้แปลว่าโอ้ภูมิบ่ธรรมดาอยู่นี่เนาะ
อืมอืม มีอยู่หันเยอะนะเถื่อหวยจักเยอะนะพุ่มอันโยอัน
เพิ่นก็
ที่ทางเขาเห็นว่าที่เป็นอันนั้นน้อย
โอ้ยบ่ได้
ๆ
สังเกตเบิ่งแต่
โอ้สารน่ะ
เออไปเออ
ว่าโอ้กระต๊อบบ่
สารสาร
สาร
กระต๊อบ
สาร
น้อยๆนะโยอันเออนั่นนะผู้นี้ละ
สารสารน้อย
อืม
อืม
เอาก็ นั่นตัวปู่อย่าลืมบอกเพิ่นบวงสรวงมื้อใดก็
อืมอืม
สิได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่ง
เออ
ถ้าเที่ยงวันนี้เข้าฮอดสี่โตเฮ็ดจังได
สี่ต่อหกซะ
<laughs>
เออ
อืม
หกตัวซะ
อืม
ถือถือสิให้ล่วงหน้าไปสี่หางวดรถบ่
<laughs> อันนะเปิดถือก็ถือมีจังสี่ละมันก็ดีแล้วเออก็ ถึงบ้านก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยไป เขาตูมแห้งไหลมันก็สิ
มันบ่เป็นหยังดอกถูกบ่ถูกมันก็บ่สำคัญดอกลางเที่ยปู่เพิ่นมีจิตศรัทธาเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างคือเก่าล่ะปู่
อืม อืม เออเออถือเรียกถือเบอร์เนี่ยก็ขอให้ถือถือน้อยถือหลายถืออนุโมทนานำน้องปู่ก็บ่คอยนั่นดอกก็คือเว้าคลิปไปเนี่ยก็คือ
อืม
ว่าเพิ่นมีศรัทธาเอออยากสร้างวัดสร้างว่านํ เรียกก็เพื่อละร้อยสองร้อยเออถือมาหันมัน เลื่อยไปแล้วมันก็คือว่าละเนาะ ถือแยกซื้อสิถือปีหนึ่งถือเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งถือมื้อหนึ่งสิจะซื้อมาถ้าได้หูกินหมดมือเดียว
มันก็ธรรมดาเนาะของดี
<laughs>
ดีใจเนาะ
เออดีใจหมดบ่หูโต
เออดีใจ ว่าเพื่อนคนน่ะมันดีใจก็ดีใจเบิด
อืม
ตกใจก็ตกใจเบิดคือเขา
อืมดีใจ กินไปเริ่มว่ารู้โตเมดเอาเงินกูหมดแล้วเงินสองพัน เนี่ยคือสิได้มาทำบุญยังไง มันก็ทำเยอะดอกเออทำตามศรัทธาอย่าไปทำมันเกินกำลังเจ้าของ ว่าเถอะสองพันมาทำสามพันก็ไปติดหนี้เขาน่ะบ่ได้บุญนี่เป็นบาปด้วยนั่นน่ะ ต้องไปติดหนี้ติดสินเขา ลูกเต้าสิกินสิอยู่ก็บ่มี นั่นว่าไปตลาดไปซื้อนี่จักร้อยกันนะไปพ่อเขาทำบุญไปทำเมิดแบบไปยืมเงินเขาไปซื้อวันนี้ มายืมกลับมาเมียข่อยยังยังไปซื้อเงินไปใส่ทำบุญ ไปกินบุญผลเขาถวายนู่นสั่นตัวลูกเต่า
อืม เนี่ย ของสั้นตัวบัดนี้เนาะปู่
อืมอืมอ่ะ
คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขสองเจ็ดนะไปฝาก เอฟ ซี ก็ได้
อืม
อืม
บอกมันก็บ่ค่อยนะดักอยากสวยๆกันว่าคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> บ่บ่อยากบอก
เอาสวยเขาเจ้าก็จับทางถึกแล้ว
อืม
สวยเขาเจ้าก็จับทางถึกแล้วล่ะปู่
อืมแต่จากทางก็ก็คือ ก็นั่นสุแนวละมีโยมประมาณสิมาปลูกต้นไม้ตามฤดูกาล พวกผลไม้รากไม้อย่างเสียนาเพิ่นเตรียมไว้แล้ว ก็เลยอยาก เฮ็ดนี่จังน้อยเอาแม่โคมาบื้อเอาเพิ่นมาดึงนี่ออกเอาดินมาถม เพื่อได้มีศรัทธาก็มาเด้อรถละหกร้อย จอยกันมากก็ได้เพื่อนละร้อยสองร้อย บ่มันจะเอา นั่นเพื่อได้มีศรัทธา เฮ็ดเป็นวัดเป็นว่าเป็นที่ลูกหลานเขาตายไปลูกหลานก็ได้มาอีแม่กูอีพ่อกูมาสร้างนี่นี่
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปูก็ให้ต่องวดเนาะค่ะเจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่สุยก็ได้ให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเลขธูปเขาเนาะค่ะเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มาตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดามากกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะนี่ก็เป็นกุฏิปูเนาะค่ะที่ได้สร้างเนาะค่ะนี่ก็เป็นบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะบริเวณวัดปู่สุยเนาะค่ะ ค่ะก็ได้ถมหิน ก็ได้ไปหลายอย่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัดปู่สุยก็ ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ